สวัสดีครับท่านผู้ชมลงเนื้อแม่ไหมนะครับพอดีมีลูกค้าเพิ่นสั่งก้อยเครื่องในครับผม ตับครับมาสดๆใหม่ๆล้มปุ๊บปาดปั๊บมาเลยนะครับดูนะเหลี่ยมภาพๆเลยครับ สดใสสวยงามแห้งครับ เอาจัดให้เลยครับก้อยเครื่องในครับ นี่ครับโอ้ใสปิ้งๆเลยครับงามแห้ง สดๆของแถมยังอุ่นๆอยู่ครับเครื่องในก็ได้ หอมห่วยๆเลย นี่ครับบักไข่หลังครับ ใส่เข้าไปอย่างละเล็กละน้อยนะครับเนาะ ผสมผสมกัน หัวใจน้ำครับ ดอกจอกครับ สามสิบกีบครับ เอามองเงาเงากกๆนี่ครับเนี่ยท่านผู้ชมมันจะสิกรุบกรุบกรอบกรอบดี นี่เลยคันเทนาครับคู่ครึ่งหนึ่งเลยครับเนี่ย ไงวันเทียบวันนี้ไหนว่ามันคู่สาแล้วครับรุ่นนี้ นี่ครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ จัดไปครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ ก้อยเครื่องในล้วนๆเลยนะครับได้บริใส่เนื้อครับผมเนื้อกับเนื้อมาใหม่ๆงามเลยครับยังอุ่นๆอยู่ครับท่านผู้ชม บางหันนี้ยังยึกๆอยู่นะครับเนาะลงปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับนี่ สุดยอดเลยสะโพกบวกดาครับเปรี้ยวนวมๆเลย แต่ว่ามันนี้ลูกค้าเป็น request ตัวนี้มา ก้อยเครื่องในครับ นี่นะครับเอาชิ้นแบบพอดีคำพอดีคำนี่นะครับ นี่เป็นเนื้อรอบใบแล้วครับเด้อลูกค้าก็เริ่มซ่าแล้วครับรอบใบหลังจากพ้นช่วงเที่ยงไปแล้วนะครับเนาะ ช่วงเที่ยงนี้ชุกลงฮุก มวนกุ๊บดีขนาดครับ <laughs> ท่านแน่บ่ท่านแน่ครับช่วงบ่ายเนื้อเขารอบบ่ายสองนี่ก็อ่าช่วงว่างๆแน่แล้วครับมีเวลาพอได้ถ่ายคลิปมาสู่ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะ นี่ดีครับ เนื้อเขาก็จะมาสามรอบนะครับเนาะมีสิบโมงเช้า บ่ายสอง แล้วก็หกโมงแลงนะครับเนาะ สดอยู่เบิดมือครับ มันก็ control ง่ายพร้อมเนื้อก็จังสิบ่ค่อยเหลือครับผมเฮาสิกาได้ว่ารอบต่อไปเฮาสิใส่เท่าใดจังซี่นะ บ่มาลงหลายใส่หลายเด้ครับลงหลายมันจังกะเกณฑ์ง่ายครับของจังบ่เหลือ ที่สำคัญก็คือท่านผู้ชมได้กินของสดๆใหม่ๆจังซี่ล่ะครับ บ่หั่นบ่สับบ่ซอยทิ้งไว้ครับเอาคาตอนไว้จังซี่เลย สั่งลาบเที่ยนึงก็จังหั่นเที่ยนึงครับ อืมสะใจเลยล่ะนี่ ครับ มาปรุงรสกันเลยครับ ใส่ใบมะกรูดครับตัดข้าวจักหน่อยปรุงบ่ยากครับร้านบ่าวไวอันนี้เป็นน้ำปรุงรสลาบโดยเฉพาะด้วยครับเด้อ ในนี้ก็บ่มีอย่างไรครับมีบีแท้มีน้ำปลาแท้แล้วก็มีผงชูรสครับสามอย่าง ใส่ผสมกันไว้แล้วครับหาลางเที่ยบ่าวไวบ่อยู่เนาะมันเปิดสองร้านพร้อมกันแล่นไปแล่นมานี่พ่อครัวแม่ครัวก็สิได้จัดการได้ครับและจะได้รสชาติที่คือกันนะครับเนาะ คือกันทุกจาน นี่ครับเฮ็ดน้ำปรุงสำเร็จไปเลยครับ เพื่อความสะดวกและรสชาติที่ เสถียรนะครับ อย่างสีเลย นี่ครับ โอเล่เข้ากันครับ นี่ครับเข้ากันบ่ยากครับมันถูกผสมไปแล้วนะครับเนาะ นี่ เราใส่พริกป่นข้าวคั่วตามลงไปเลยครับ นี่ครับ บู๊ย เครื่องในไหม้ไหม้อยู่ชื่อกันครับ บีแท้เข้าไปหอมมากคักเลยครับ หอมบักพริกข้าวคั่วหอมคั่วใหม่ๆนะครับเนาะ มันมาพร้อมกันกับเนื้อเลยนะครับของพริกข้าวคั่วนี่ครับ ก็คือเนื้อมาใหม่ของพริกข้าวคั่วกับมาใหม่นะครับเนาะมานำกันเลย นี่ครับ ที่เด็ดเลยครับ ใส่หอมครับบัดนี้อยู่ร้านผักหอมนี่บ่ได้ใส่หัวเลยครับใส่แต่ใบ แล้วก็บ่ใส่หลายหอมพร้อมครับ อยากให้มันได้ กินได้รสชาติที่แท้จริงของวัตถุดิบเฮาครับ หอมซอยไปมันก็สิเหยเนาะครับเนาะมันก็สิเซาหอมครับเพราะฉะนั้นใส่เทื่อนึงก็ หั่นเทื่อนึงครับอาจสิช้าแหน่หน่อยนะครับแนวกินอยู่ร้าน เพราะว่าเราเฮ็ดออกมาจังซี่เลยครับ สดๆใหม่ๆของแท้ครับช้าหน่อยอร่อยแน่นอน ที่เด็ดเลยครับเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับก้อยเครื่องในบ่ใส่เลือดครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับท่านผู้ชม เสิร์ฟเลยครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากลองลิ้มชิมรสเรียนเชิญนะครับเด้อร้านซอยถี่คาเฟ่ทั้งสองสาขาครับสาขาหนึ่งอยู่บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรครับร้านที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี่ อยู่ที่ถนนนิตโยครับผมอยู่ฝั่งขาเข้าเมืองอุดรครับก่อนถึงสี่แยกบิ๊กซีวิทยาลัยสารพลนะครับเนาะร้านอยู่ตรงข้ามเหมือนกับปั๊มน้ำมันปตทพอดีเลยครับ นี่ทั้งสองร้านเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนฮอดสี่ทุ่มคือกันทั้งสองร้านครับผม สำหรับสาขาหนึ่งเฮาหยุด ทุกวันพุธนะครับเนาะสำหรับสาขาสองที่เฮากำลังถ่ายทำอยู่อยู่ในเมืองนี่ครับ บ่มีวันหยุดนะครับเนาะเปิดทุกวันครับเปิดทำการทุกวัน นี่เลยครับ สดๆใหม่ๆหอมๆท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาก็เรียนเชิญนะครับซอยถี่คาเฟ่ทั้งสองสาขาครับมักบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติอยู่ท่ามกลางสวนบักพร้าวสาขาหนึ่งครับเพื่อนน้องหันมัก feel สบายๆไปมาสะดวกอยู่ติดถนนไง เรานั่งรับประทานในห้องแอร์นะครับเนาะเรียนเชิญที่สาขาสองครับที่เรากำลังถ่ายทำนี่ครับร้านในเมืองนะครับเนาะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมจนฮอดนาทีนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันในทุกๆช่องทางนี้นะครับเด้อแล้วเรามาพบมาเจอกันในคลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ